งัวหนึ่งกอง 500 บาทพี่น้องเอ้ย ได้ 30 กีบได้ตับพี่น้อง โอ้ ตับบักใหญ่เลยพี่น้อง 30 กีบคันแทนา เพี้ยพี่น้อง โอ้ ก้อยพี่น้อง บุญ ถุงพร้อม เลือดพร้อมพี่น้อง พี่อ้วนจะก้อยเด้อพี่น้อง ก้อยดีๆ ใส่เพี้ยลงไปเลยพี่น้องเอ้ย เพี้ยอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย ใส่หลายๆ เลยพี่น้อง เพี้ย โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ขาสดๆ ใหม่ๆ ผงนัวเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย พริกป่นพี่น้อง โอ้ ใส่มากหลายแซ่บพริกป่นนี่ ข้าวคั่ว สองคน ข้าวคั่วพี่น้อง เอาเลือดลงเลยพี่น้องเอ้ย ไปสิ โอ้ เลือดลงเลย ใส่ผักลงเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ผักลงเลยพี่น้อง โคเล โอ้ แดงใจวายเลยพี่น้องเอ้ย แดงใจวายเลยพี่น้องเอ้ย เกลือ เกลือสักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเกลือลงเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่เกลือ ใส่เกลือเอา ลองดู ลองดูพี่น้อง โคเล โคเล โอ้ ก้อย ก้อยพี่น้องเอ้ย ก้อยเนื้อสดๆ ใหม่ๆ แซ่บๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก้อยร้อยเลือดเด้อพี่น้องเอ้ย ก้อยเหนียวพี่น้อง ก้อยเหนียวมีอันลูกโดดพี่น้อง มีลูกโดดมากับแกล้มพร้อม มีหัวเทียม บักเขือพี่น้อง บักเขือ ใบมะตูมพี่น้อง ใบมะตูม ไผ่เลิศ ไผ่เลิศพี่น้อง ไผ่เลิศ ข้าวเหนียว เหนียวแซ่บๆ พี่น้องมาเด้อ อันแซ่บๆ นะพี่อ้วน ก้อย ก้อยเหนียวพี่น้อง ก้อยเหนียว ตับมุนๆ ฟักมุนๆ เลยพี่น้อง ก้อยเหนียว มา คำแรกแห่งมัน ท่านที่ไม่ทานดิบก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม สงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อ สุขสันต์วันสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อ เดินทางปลอดภัยทุกคนเด้อ สวัสดีวันสงกรานต์ มีความสุขความเจริญทุกคนเด้อ เดินทางปลอดภัย ขึ้นกลับบ้านกัน ม่วนๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ สงกรานต์ มา มากินก้อยนำพี่อ้วน สงกรานต์ ได้แบบกระตูมพร้อมพี่น้อง ลองเอามากินกับอัน ก้อยเบิ่ง พี่น้อง มันๆ แซ่บๆ พี่น้อง แมงวัน มือตุ้ยเลยพี่น้อง เขาก็ลูกโดดอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย ผักอีเลิศ ได้ผักอีเลิศพี่น้อง ปาด ปื๊ด บักหลายเลยพี่น้อง ขมอำลำเลยพี่น้องเอ้ย ใช่ โอ้ สุดยอด บักเขือ บักตูม พริกเด็ด โอ้ สุดยอดเลย ออกหูเลยพี่น้องเอ้ย ผักอีเลิศพี่น้อง สงกรานต์ก็อันขางัวขาหมูแหละพี่น้องเนาะ ลาบก้อยซอยห่างเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ อีสานบ้านเฮาก็ลาบงัวแล้วสุดยอดพี่น้อง โอ้ แซ่บๆ โอ้ หลาย บักตูม กรอบดี มันดีพี่น้อง บักตูม ใบบักตูมมันดี เส้นนี่มันสุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้ แซ่บพี่น้องเด้อ วันสงกรานต์ กลับมาถึงบ้านก็สนุกสนานกันเนาะพี่น้องเนาะ เหล้ายาปลาปิ้ง แซ่บๆ ม่วนๆ ไป ลาละครับผม กินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ลาละครับ สวัสดีครับ